วันนี้มาล้างจมูกนะครับพี่เมกะก้มครับ ก้มนะเอาข้างนี้ก่อนนะครับ
ครับทุกคน
นี
บ๊ายบาย
่ สู้ๆ ออกเป็นไง ดีไหมดีขึ้นไหม เสร็จครับ อีกข้างหนึ่งครับสู้ๆครับให้เพื่อนๆดูครับ เป็นไงบ้างความรู้สึกเป็นไงบ้าง ความรู้สึกเป็นไงบ้าง มีไหมมีขี้มูกออกมาไหม มีไหม นี่ไงขี้มูกออกมานี่ไง เน่ ความรู้สึกมัน
เราต้องอย่างนี้
บ้วนน้ำ ไหนดูซิไหนเงยหน้าให้แม่ดูจมูกดิ มันดีขึ้นไหมครับ มันดีขึ้นแล้วยัง